ยิงตัวระเบิดก่อนตัวระเบิดสีส้ม ตัวระเบิด
โอ้ย เออ อุ้ย
กล่องพังเลย
โอ้โห
โอ้ย
บึม
เฮ้ยโดนดึง บอสมา
เฮ้ย เดี๋ยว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  ไม่ เฮ้ย
ร้อยเฮ้ย
เดี๋ยว เกิน
วิ่งวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่ง
โอ้ย ยังจะกลายเป็นตัวเล็กอีกนะ นี่ไงมันมี Heavy Engineer พี่เป็น Engineer มี Heavy มี Medic มี Engineer มี Specialist
มีความสามารถยังไง
นั่นดิ น่าจะต้องไปดูในเกมแล้วแหละ
หมอแล้วกัน ไป
ความยากเอาระดับไหน
เยี่ยมพอ
มันต้อง hard แล้วเปล่า
สองคนเองไม่ไหวหรอก
เหรอ งั้น medium ดูกัน อ้าว มีคนมาอีก2คน
เป็น engineer แล้วกันเป็นหมอแล้วกัน
เอ้ย ผมกำลังจะเปลี่ยนไปเป็นหมอ งั้นเป็น Specialist คนหนึ่ง แล้วหมอ2คนเลยเหรอ
นะ engineer น่าจะดีนะ
เพื่อนก็เอาหมอมาอีกคนหนึ่ง แล้วนี่คืออะไร snipe เหรอ snipe จริงด้วย
กด P คือซื้อของ กด B คือสร้าง อุปกรณ์
B สร้าง อ๋อ
ไม่ต้องสร้างก็ได้เว็บกากอยู่
ไม่มีตังค์เลย
ต้องฆ่าป่ะถึงได้ไม่รู้เหมือนกัน กดชิปวิ่งนะ มีตังค์เท่าไหร่
250
แสดงว่าค่าน้อยป่ะ
ใช่ ยิงไม่ทันนะ ทุกคนยิงกันไวมาก ผมมีแค่ปืนสั้นกับสไนป์
เนี่ยดักยิงเลยตรงเนี้ยเดี๋ยวไม่ทันคนอื่น
จะตายเอา
คิวขึ้นยังไงเนี่ย
<laughs> มันยิงเพื่อนโดนปะ
คิวยังไง
มันยิงโดนเพื่อนปะ
ไม่โดน
เฮ้ย ซื้อ UZI ได้แล้ว จัดดีฮะ เอ้า แล้วสไนหายไปเลย
นี่ wave เท่าไหร่อ่ะ wave 3อ่ะ wave 50อะไรเงี้ยจะมีบอสมา
อ๋อมันเป็น primary
อัพเปต้องออกไปนอกเกมนะ
งั้นก็ต้องเก็บเวลไปก่อนใช่ปะ
ใช่ โอ้เป็นคนเลยเหรอ
UZI กระสุนมีแค่500เอง
จำกัดเหรอ ต่อไป wave 4 wave 5ค่อยสร้างของกันนะ
Special อ๋อนี่ไง มีอาวุธ special มี RPG ด้วย เฮ้ย นี่มัน Gatling minigun 15,000
อืม
ใครจะสร้าง สร้างเลยนะ เก็บตังค์ซื้อ Gatling
ใช่
อ๋อ มันมีบอกอยู่นี่ว่าแต่ละคนมีเงินอยู่เท่าไหร่มุมซ้าย
ไม่ใช่หมอแทงได้ยังไงเนี่ย
เริ่มถึกขึ้นแล้วเนี่ย
ก็
หมอแท้งอะถูกแล้วพี่
หมอตายแล้วใครจะฮิว
แล้วถ้าเพื่อนตายหมอจะฮิวใคร
ไม่ตาย
นี่ไง ก็สร้าง กันทอเลตไว้ หนึ่งบล็อก
ก็ต้องขึ้นไปยิงอ่ะปืนเนี้ย ต้องขึ้นไปยิงอ่ะ
เอ้ย ยังสร้างไม่เสร็จเลย
หมาป่า หมาป่ามาด้านล่าง
เอา
พี่กดยิงกดยิงเลย
ด้านบน อันนั้นต้องขึ้น
มันกัดแล้วดิ
เดี๋ยว อันนั้นต้องขึ้นไปเหรอ
ใช่ ใช่
ยิงมันก่อน ผมนึกว่ามันเป็น ไอ้นี่ auto turret
ออโต้มีอีกอันอันนี้มันไม่ใช่
โอ้โห เสียฟรีเลย
โอ้ตึงตึงตึง ยิวยิวยิว
เกิน auto turret 6,000
อ๋อ
sentry ปะ 2,500นี่จะเป็นแค่ gun turret สร้างใหม่
ลูกซอง พี่วาง
นี่
ยิงติดปะเนี่ย ใครวางเนี่ย
อ้าว ไม่ มันเอาไว้บังข้างหลังไง
มีข้างล่างไหม
เผื่อมันมาฝั่งนี้
เออ
เออ กันหลัง มันจะมาฝั่งนี้ใช่
มันมาส่วนใหญ่มาข้างบนก่อนเวฟข้างหลังจะมาข้างล่าง
นี่วางแผนอนาคตไว้แล้วเรียบร้อย
เออ ลูกซอง
เฮ้ย มันมีระเบิด
ยิงให้ยิงให้
อุ้ยอุ้ย
ระวังมันอ้วกมาฮิวดิมาฮิวตรงบ่อฮิวอะ
มีพิษด้วย
บ่อฮิวอะ มันโดนดึงผีดึง ถ้าเราตายปืนเราหายนะปืนที่เราซื้อมา
แต่กระสุนจะหมดแล้วอะ อุ้ย อันนี้กล่องกระสุนเหรอ
ไม่ใช่อะ ใช่
อุ้ย มืดไปหน่อยปะเนี่ย
มันตัวระเบิดก่อนตัวระเบิดสีส้ม
เออ อุ้ย
ตัวกล่องพังเลย
เอ้า ผมตายเหรอ ผมโดนอะไรอ่ะ ตายซะแล้ว เสียใจ
อันนี้คือไม่พังอันเนี้ยไม่ได้ยิงใครด้วย <chuckles>
มีไฟฉายกันเอ้ยมันมีไอไฟฉายกับเลเซอร์มันฟรีเหรอ
โอนยังไง
ซื้อเกาะ500หน่อยแล้วกันเพิ่มความถึก
ซื้อไงอ่ะ
ฮะ
ซื้อเกาะตรงไหน
ไอตรง equipment นะครับ
อ๋อโอเค
สกา5,000เฮ้ย
เอ้ย
ใครสร้างกำแพงอะ
ออกไงเนี่ยอ้าว เวน
นี่ไง
เพื่อน
ซ้ายสุดไง มันน่าจะต้องลบออกอันหนึ่งปะ
กล่องกระสุน
โอ้โห
โอ้ย
เอ้ย แล้วป้อมปืนที่ผมซื้อมายังไม่ทันใช้คือแตกไปแล้ว
กระสุนน้อยไปอะ ลูกซองอะ
เอ้ยมันมีตัวดึงนะ
ระวังตัวนั้นมันดึงนะตัวผี
เดี๋ยว
โอ้โหอัปเก็บ20,000เลยบ้าบอ
วาง ไม้
เอารถหนามไปตรงไหนรถหนามไป วางไฟช็อตก็ดีนะไฟช็อตอะ
Electric Chain Link Fence
นี่ไฟช็อตตรงนี้
อยู่แถวนั้นระวังไม้นะฮะ
ทำไม
ที่พี่ยืนอ่ะ
ทำไมระเบิดเหรอ
ใช่ผมวางไม้ไปเต็มเลยแถวนั้น
แล้วทำไมไม่วางก็มันติดตรงนี้
เผื่อมันทะลุเข้ามาตรงนี้ไงเราจะได้มีที่ถอย นั่นไง บึ้มบั้ม บึ้ม
เฮ้ยโดนดึง
บึ้ม รวยแน่นอน เฮ้ยนั่น
อีท
อ๋อตัวพีทอ่ะ
มี9,000เหรอ
แล้วตอนที่เรากดสร้างอ๋อมันซูมเอาออกมาได้ด้วยนะ
อัปเกรดไม่ได้
รั้วตะข่ายอยู่ด้านบนนี่คือสามารถยิงทะลุได้ใช่ไหม
ได้
Gatling ร้อน
เข้า บอสมา
โอ้ยเดี๋ยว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  เกิน ตัวใหญ่เกินไป ทุกคนอยู่ไหน โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย จะตาย
ตายหมดแล้วอย่าพี่คนเดียวอย่าตายนะ เหยียบถ้ามันรอดไม่เหยียบสายฟ้าดิ
อย่า
มันมีสายฟ้าเห็นปะ
แล้วทำไมมันตามผม ไม่เฮ้ยเดี๋ยว
ร้อยเฮ้ย
เกิน
วิ่งวิ่งวิ่งก่อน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 
เกินไปแล้ว
ให้เพื่อนลากก่อน
มัน
วิ่งเดี๋ยววิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งวิ่ง
แล้วทำไมมันไล่ผมเนี่ย ยิงตัวเดียวกันเพื่อน เทรด กระสุนเพื่อนหมดเหรอ
ถึกเกินสามตัว
จริง คือจริงๆแล้วของเราควรจะโหดกว่านี้หรือเปล่า เว็บเนี้ย อันนี้คือกระสุนจะหมดแม็กละ จะไม่เหลือละ
มีปืนสำรองไหมอ่ะปืนสำรองอ่ะ
เพื่อนไปไหนแล้วเนี่ย
น่าจะตายแล้ว
เฮ้ยตายเหรอเพื่อนตายเหรอเมื่อกี้
ยอมไหม
ไม่ยอมอย่าไปยอมมัน เออ โอ้ยยังจะกลายเป็นตัวเล็กอีกนะ ยอมเหอะ
ต้องรีบข้ามนะ
<laughs>
ไม่ข้ามมันแปลงร่างได้เลย
คือ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I